ให้ผู้ใหญ่ทางน้องแตงโมนะคะ ที่น้องแตงโมได้เซ็นสัญญากับทางค่ายนะคะก็ให้มาสรุปเลยว่าจะเอายังไง วันที่เราดันน้องแตงโมนั้น น้องแตงโมได้เปลี่ยนคอนแทคติดต่องาน ทั้งที่เราได้สรุปกันไว้แล้วว่า ต่อให้ติดต่อเข้ามาทางบริษัท เราก็ให้เต็มแถมยังให้เงินเดือนอีก
มีดราม่ามาให้ตามเผือกกันอีกแล้วนะคะ ล่าสุดเฟิร์น วรรณภาก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่ทำไมถึงไม่ดันน้องแตงโมลูกสาวของออฟฟี่แม็กซิมต่อ ซึ่งเธอเนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่าที่ไม่ดันต่อเนี่ยเพราะว่าน้องแตงโมเนี่ยเปลี่ยนคอนแทครับงานเองทั้งที่ยังมีสัญญาจ้างมีบริษัทดูแลอยู่ ซึ่งเธอก็บอกอีกนะคะว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมน้องเนี่ยถึงต้องรับงานเองโดยที่ไม่แจ้งบริษัท เพราะปกติก็รับงานผ่านบริษัทก็ไม่หักอยู่แล้ว ให้เต็มอยู่แล้ว แถมยังให้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทอีกทุกเดือนไม่ขาด ที่ช่วยเนี่ยก็เพราะสงสารออฟฟี่ที่ป่วย น้องก็ต้องใช้จ่ายใช้เรียนหนังสือก็เป็นห่วงนั่นแหละค่ะ ซึ่งเธอก็สรุปเป็นข้อๆมาให้เลยนะคะ ลองไปฟังกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เฟิร์นก็จะมาสรุปประเด็นที่พี่เฟิร์นไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะก็คือสรุปประเด็นของน้องออฟฟี่กับน้องแตงโมนะคะ พี่เฟิร์นก็จะสรุปว่าให้น้องนะคะ ให้ผู้ใหญ่ทางน้องแตงโมนะคะ เข้ามาเคลียร์ประเด็นที่น้องแตงโมได้เซ็นสัญญาทิ้งไว้กับกับทางค่ายนะคะก็ให้มาสรุปเลยว่าจะเอายังไง จะยุติสัญญาหรือจะไปต่อยังไง เพราะว่าตอนนี้ทางค่ายเราก็ยังที่ประชุมกันก็คือเราก็ยังจ่ายเงินเดือนให้อยู่อย่างปกตินะคะ เพราะว่าเราก็เอ็นดูทางออฟฟี่ที่ยังป่วยอยู่นะคะ ประเด็นน้องแตงโมได้เปลี่ยนคอนแทคการติดต่องาน ทั้งที่เราได้สรุปกันไว้แล้วว่าต่อให้ติดต่อเข้ามาทางบริษัทเราก็ให้เต็ม แถมยังให้เงินเดือนอีก แต่การที่คุณเปลี่ยนคอนแทคงานอ่ะ คือคุณผิดอยู่แล้ว เราก็ไม่เข้าใจว่าใครบอกน้องให้ทำแบบนั้น หรือน้องทำเองหรือเปล่า แต่ถ้าการทำแบบนั้นมันก็คือทางเราฟ้องได้อยู่แล้ว แต่เราไม่ฟ้อง และเราไม่เคยฟ้อง แล้วเราก็เตือนน้องแล้วว่า การกระทำแบบนี้มันคือผิดกฎหมายนะคะ แต่น้องก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีอันนี้ไม่รู้ว่าเจตนาหรือตั้งใจละ แต่เราก็ไม่ว่าอะไร ก็ก็แล้วแต่น้อง แล้วก็ทางออฟฟี่ เราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ เราก็พยายามติดต่อเขาไป ขอเยี่ยม ด้วยความที่เป็นเพื่อนกัน ด้วยความที่ยังห่วงใยอยู่ ได้ขอเข้าไปเยี่ยม ทางเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้เราเข้าไปเยี่ยม ดังนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่ติดต่อหรืออะไรนะ เราได้ติดต่อขอเข้าเยี่ยมแล้ว ก็เขาไม่ให้เข้าไปเยี่ยมก็ซื้อผลไม้เข้าไปถึงละ ก็ไม่ได้เข้าไปเยี่ยม อันนี้ก็ต้องแจ้งทุกคนด้วยนะคะว่า ทางเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปเยี่ยม เราติดต่อเขาไปเยี่ยมแล้วไม่ไม่ใช่เรา ยุตินะ เขาไม่เข้าเออแล้วก็ทำไมเราถึง ไม่ดันแตงโมเราไม่ดันอยู่แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนคอนแทคนะคะ อ่ะ สาม บางคนถามว่า พี่คะแล้วทำไมพี่ไม่ออกมาพูดสักทีพี่ไปเกาหลีมาค่ะก็เลยไม่ได้ออกมาพูดหรือไม่ได้ออกมามาชี้แจงนะคะสักทีสี่ตอนนี้ออฟฟี่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ยังมีแฟนของเขานะคะที่ช่วยดูแล ช่วยดูแลออฟฟี่อย่างดีแล้วก็ช่วยฟื้นฟูความทรงจำช่วย อ่าเขาเรียกว่ากายภาพบำบัดอย่างดีอันนี้เราก็เห็นอยู่นะคะก็ เขาก็ช่วยกันดูแลกันอย่างดี เรื่องที่สี่เรื่องขายบ้าน วันแรกที่พี่ออกมาพูดพี่พูดเรื่องขายบ้านหลังละร้อยล้านนะคะพี่ไม่เคยพูดเรื่องขายบ้านที่มีอยู่นะ อันนี้โปรดเข้าใจให้ถูกต้องด้วย ห้าบางคนพาดพิงพี่ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น เอ่อถ้าใครพาดพิงจนพี่เสียหายอย่างเงี้ยพี่ฟ้องนะ อ่ะ ก็นี่นะคะคร่าวๆก็คือเรื่องออฟฟี่นะคะหก เงินเดือนที่พี่จ่ายออฟมาเดือนละสามหมื่นบาทจ่ายแตงโมมาเดือนละสามหมื่นบาทเนี่ย เราจ่ายมาโดยตลอด บางเดือนเราได้งานบางเดือนเราไม่ได้งานเราไม่ได้สนใจ เราจ่ายเราจ่ายให้น้องเพราะว่าน้องมีค่าใช้จ่ายแล้วน้องเรียนอยู่เรากลัวน้องไม่มีเงิน แล้วเรากลัวน้องเรียนไม่จบเราก็เลยจ่ายแล้วก็ support น้อง มาโดยตลอดแค่นี้ ก็คือให้ตลอด ให้ตลอด ให้เพราะว่าเราก็บอกว่าเราช่วยเหลือ แต่ถ้าวันเนี้ยน้องอยากจะยุติสัญญา น้องก็เข้ามาค่ะ ไม่ใช่ให้เราโทรไปหาหรือโทรคุย มันไม่ถูกต้องค่ะ การยุติสัญญาให้โทรคุยไม่ถูกต้องค่ะ และจะให้เราส่งสัญญาไปให้ดูก็ไม่ถูกต้องค่ะนะคะมันมันไม่ต้องให้แตงโมมาคนเดียวค่ะให้ผู้ใหญ่หรือทนายเข้ามาด้วยก็ได้ค่ะหลังวันที่สิบสามเข้ามาได้เลยอันนี้ คร่าวๆนะคะอันนี้ก็คือสรุปครบทุกข้อ
ทั้งนี้ก็ยังมีเพียงฝ่ายพี่เฟิร์นที่ออกมาพูดนะคะ ส่วนฝ่ายน้องแตงโมก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไร ยังไม่ได้ชี้แจงถึงเหตุผล ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนคอนแทครับงานเอง ทั้งที่ยังมีสัญญาจ้างกับบริษัท ยังไงก็ต้องรอฟังความทั้งสองฝ่าย รอติดตามกันต่อไปค่ะ